ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ ความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในเช้าวันเสาร์แบบนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเราเหลียวมองรอบกาย ในบางครั้งเราจะพบกับสิ่งต่างๆ ที่ถ้าเมื่อเราคิดพิจารณาแล้ว เราจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาได้โดยบังเอิญอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมสารคดีชุดความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้างได้เลยครับ
แผ่นดินเคลื่อนตัวแผ่ออกไป ดำรัสของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีบอกไว้อย่างชัดเจนว่า โลกเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มีการเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทั้งส่วนที่เป็นบรรยากาศห่อหุ้มโลก และส่วนที่ประกอบอยู่ภายในของโลกอันเป็นผลมาจากอิทธิพลของการหมุนของโลกรอบดวงอาทิตย์และรอบตัวเอง รวมไปถึงการที่โลกยังร้อนอยู่ภายใน มีทฤษฎีหลายๆทฤษฎีที่อธิบายถึงการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ในช่วงปีคริสตศักราช 1960 ถึง 1970 ได้มีการสรุปรวบรวมแนวความคิดทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกัน โดยในที่นี้จะกล่าวถึงสองทฤษฎีที่สำคัญได้แก่ 1. ทฤษฎีทวีปเลื่อน ทฤษฎีนี้เกิดในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 จากการศึกษาแผนที่โลกของฟรานซิสเบคอน โดยคาดเดาว่าทวีปอเมริกาใต้และทวีปแอฟริกาหากดันเข้ามาประกอบกัน สามารถเชื่อมต่อกันได้พอดี ต่อมาในปีคริสตศักราช 1915 อัลเฟรด เวเกเนอร์ ได้นำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีทวีปเลื่อนว่า เมื่อประมาณ 200-300 ล้านปีที่ผ่านมา แผ่นดินทั้งหมดในโลกรวมเป็นผืนเดียวกัน เรียกว่าแพงเจีย แปลว่าผืนแผ่นดินเดียวกัน ซึ่งประกอบด้วยทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แอฟริกา ออสเตรเลีย อินเดีย และหมู่เกาะมาดากัสการ์ ในยุคไตรแอสซิก ทวีปที่เดิมเป็นผืนแผ่นเดียวกันจะเริ่มค่อยๆมีการแยกตัวออกจากกัน โดยทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้จะค่อยๆแยกจากทวีปแอฟริกาและทวีปยุโรป จึงทำให้ขนาดของมหาสมุทรแอตแลนติกกว้างยิ่งขึ้น เราเรียกการเคลื่อนไหวดังกล่าวว่าทวีปเลื่อน และทฤษฎีนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในปีคริสตศักราช 1960 แนวความคิดที่สนับสนุนทฤษฎีทวีปเลื่อนของอัลเฟรด เวเกเนอร์ได้แก่ ทฤษฎีการขยายตัวของพื้นทะเล โดยจากหลักฐานการเจาะสำรวจทะเลลึกในปีคริสตศักราช 1968 พบว่าการทับถมของตะกอนบริเวณท้องทะเล สะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวของพื้นทะเล และจากอายุของชั้นตะกอนเหล่านี้แตกต่างกันตามช่วงระยะเวลาคือ ตะกอนที่อยู่ห่างจากแนวสันเขากลางมหาสมุทรมีอายุมากขึ้นตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานสนับสนุนอื่นๆอีกเช่น หลักฐานทางด้านโครงสร้างธรณีวิทยาและชนิดของหิน เป็นชนิดเดียวกันได้แก่ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร ที่นำมาต่อกันได้ทั้งทวีปอเมริกาใต้และทวีปแอฟริกาใต้ได้แก่ ชนิดหินคิมเบอร์ไลท์ ซึ่งเป็นหินต้นกำเนิดเพชร 2. ทฤษฎีแผ่นแปรโครงสร้าง หรือ Plate Tectonic Theory มีพัฒนาการมาจากพื้นฐานแนวความคิดว่า แผ่นทวีป แผ่นธรณี หรือเพลท เปรียบเสมือนแผ่นเนยที่ลอยอยู่บนซุปอุ่น และมีการเคลื่อนที่อย่างช้าๆ โดยอัตราการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกแต่ละแผ่นนั้น นับว่าช้ามากๆ โดยเฉลี่ยแล้วเพียงแค่ 2.5 เซนติเมตรต่อปี บางแผ่นเคลื่อนที่เข้าหากัน บางแผ่นเคลื่อนที่แยกจากกัน หรือเสียดสีกันเป็นต้น นักธรณีวิทยาเชื่อว่าซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆในแต่ละแผ่นธรณีภาค น่าจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่ใช้ยืนยันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงธรณีภาคของโลกได้ จึงสำรวจซากดึกดำบรรพ์ของพืชและสัตว์ในทวีปต่างๆ และนำมาเทียบเคียงดูว่าเป็นพืชหรือสัตว์ของซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ อยู่ในภูมิอากาศร้อนหรือเย็น ตลอดจนความเหมือนกันของชั้นหินที่พบซากเหล่านั้น เพราะถ้าเป็นหินที่เคยเกิดอยู่ในพื้นที่เดียวกันมาก่อน เมื่อแผ่นธรณีภาคแยกออกจากกันไปแล้ว ลักษณะของซากดึกดำบรรพ์และหินก็ควรจะเหมือนกัน จากการสำรวจพบซากดึกดำบรรพ์ของเฟิร์นชนิดหนึ่งชื่อกอสซอปเทอริสที่ทวีปอินเดีย อเมริกาใต้ แอฟริกา ออสเตรเลีย และที่ทวีปแอนตาร์กติกา หากดูแผนที่โลกก็จะพบว่าแต่ละทวีปอยู่ไกลกันมาก และมีลักษณะภูมิอากาศแตกต่างกัน แต่ในอดีตยังมีพืชชนิดเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งชื่อมีโซวารัส ปกติจะดำรงชีวิตอยู่ตามกลุ่มน้ำจืดแต่กลับมาพบอยู่ในส่วนล่างของทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้ซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ห่างไกลกันและอยู่ติดทะเล จากข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ทำให้เราสรุปได้อย่างชัดเจนว่าแผ่นดินถูกเคลื่อนแผ่ออกไป ดังที่อัลลอฮ์พระเจ้าแห่งสากลจักรวาลได้ตรัสบอกเราไว้ในคัมภีร์กุรอานเมื่อ 1,400 ปีก่อน ก่อนที่มนุษย์เพิ่งจะค้นพบความจริงข้อนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง ในบทที่ 13 สุเราะห์อัรรอดูบัญญัติที่ 3 ความว่า และพระองค์คือผู้ทรงแผ่แผ่นดิน และในนั้นทรงทำให้มันมีภูเขามั่นคง และลำน้ำมากหลาย และจากพืชผลทุกชนิดทรงทำให้มีจำนวนคู่ทรงให้กลางคืนครอบคลุมกลางวัน แท้จริงในกาลนั้นแน่นอน ย่อมเป็นสัญญาณสำหรับหมู่ชนผู้ใคร่ครวญ ดำรัสของพระองค์ถูกต้องและเป็นจริงเสมอ
ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เราได้รับชมไปเมื่อสักครู่นั้น บอกให้เราได้รับทราบนะครับว่า สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างคล้องจอง แล้วก็สอดรับกันโดยบังเอิญ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนนะครับว่า พระผู้เป็นเจ้า ทรงมีอยู่จริง พระองค์ทรงเป็นผู้สรรสร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย สัปดาห์หน้าเราจะนำเสนอเรื่องราวประเด็นใดขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้ และต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ